สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะมาพบกับรายการฉีกขาเล่าข่าวนะคะ
เฮ้ บ้าเหรอ
อ้าว อ้าวไม่ใช่เหรอ
รายการ Up to Me นะคะ ช่วงห้องข่าวนั่นเองนะคะ
อ้าวเหรอ โอ้ยต้องขอโทษผู้ชมด้วย
บ้าแล้วคุณจำชื่อรายการไม่ได้นี่อะไรอะไรฮะ
ขอโท
บ้าบอ
ษผิดเองแหละ
เออวันนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมของช่วงเดือนสิงหาคมนี้ของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนั่นเองนะคะ ก็จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง รู้ไหม
ยังไม่รู้เลย
บ้า
อะไรอ๋อเหรอเอ้ย
คุณเป็นอะไรคะคุณเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพหรือเปล่าคะ
เป็นสิคะมาจากภาคใต้นะคะรู้ไหมเออ
มันมีกิจกรรมอะไรบ้างมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ กิจกรรมแรกนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้นะคะ ที่จะถึงนี่เองก็จะเป็นกิจกรรม เอ้ย โครงการเปิดโลกกิจกรรมนะคะ วิทยาเขตสะพานใหม่นั่นเองค่ะ ก็จะมีงานนัดพบแรงงานด้วยนะคะ วันนั้นก็จะมีการสมัครนะ มีแต่ละองค์กรนะคะ มาเปิดรับสมัครงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
นี่คุณจะไม่เปิดเปิดช่วงให้ฉันดิฉันแหลงบ้างเลยเหรอ
พาร์ทไทม์นะคะดิฉันอยากเด่นคนเดียวค่ะ
แหลงอุ้ย
คุณ อย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งใจเย็นๆค่ะ คุณปูลมคุณได้พูดแน่นอนค่ะ
ขอโทษนะคะดิ ดิ
อย่านะคะ อย่านะคะ ใจเย็นค่ะ คุณปูลม วันเปิดโลกกิจกรรมของวิทยาเขตสะพานใหม่ มีอะไรบ้าง มีกิจกรรมอะไรบ้างวันนั้นให้คุณ
ก็จะมีการจัดบูธนะคะ การมีการมีอาหารขายนี่ละค่ะช่วงโปรโมชั่นของดิฉัน
ถึงว่าละค่ะ ถึงว่าละค่ะ ดูจากคุณ
อืมนี่ค่ะ
สุดยอด
นะคะ
เพราะเพราะอาหารนั่นเองนะคะอาหารเป็นพิษค่ะอาหารเป็นพิษ
เพราะอาหารเองอุ้ยก็จะมีการแสดงดนตรีนะคะในในนั้นแล้วก็จะมีการเออนัดพบแรงงานที่คุณบอกก็คือมีเอ่อหน่วย
การรับสมัครงานนะคะไม่ว่าจะเป็นงานพาร์ทไทม์นะคะ
หน่วยงานต่างๆนะคะใช่
น้องๆคนไหนที่ยังไม่มีงานทำหรืออยากหางานทำช่วงระหว่างเรียนนะคะ ก็จะมีงานเออองค์กรแต่ละองค์กรมารับสมัครนะคะ วันนั้นก็อย่าลืมนะคะ
ใช่
มีการแสดงของแต่ละชมรมชมรมอะไรบ้าง
ชมรมต้นกล้าแห่งความดี
รู้สึกรู้สึกว่าชมรมนี้คุ้นๆนะคะได้ยินบ่อยเป็นพิเศษ
ค่ะแล้วก็ ชมรมสร้างสรรค์ชนบทเขาจะมีไหมเขาจะมีไหม
สั่ง อะไรสร้างสรรค์อะไรพูดชมรมยังไม่ถูกเลย
สร้าง สร้างสรรค์ชนบท
สร้างสรรค์สังคมชนบทค่ะ
อ้าวอ้าวเหรออุ้ยขอโทษด้วยนะคะ
อย่าฟังอย่าอย่าฟังปูลมเยอะนะคะปูลมมีทุกอย่างยกเว้นสาระ
อุ้ย
ก็จะมี
อ่า
ชมรมเชียร์นะคะชมรมสันทนาการรักยิ้ม
และอีกมากมายเลยนะคะที่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพมีขึ้นใช่
อื่นๆและชมรมอื่นๆเป็นต้นนะคะ วันนั้นนะคะก็จะมีการแสดงนะคะแล้วก็จะมีบูธของแต่ละคณะนะคะให้เราได้เข้าฐานกันมีกิจกรรมด้วยมีเกมกิจกรรมอะไรให้เล่นนะคะมีอาหารขายมากมายเลย
ได้เยี่ยมชมกัน ใช่ ที่ยี่สิบห้าสิงหาถึงยี่สิบห้าถึงยี่สิบห้าพฤศจิกายน
พฤศจิกายนนะคะ
อุ้ยผิดอีกแล้วคุณ
เป็นอะไรคะเป็นอย่างเป็นอย่าง
ฟัง ว่าเป็นอย่าง
สติค่ะสติคุณปุโรโอเคนะคะวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมนะคะถึงยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะคะก็จะมีงาน
ไอ้ not foot เอ้ยใช่ไหมคะโอ้ย not กรุงเทพฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพต่อเอ้ยเอ้ย
โอ๊ย ฉันเพลีย
นอตกรุงเทพฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพครั้งที่แปดค่ะดิฉันก็เล่นมุกไปเมื่อกี้เอง
อ๋อ จะรอดไหมวะ
นิดๆหน่อย
โอเคเล่นมุกเหรอคะเล่นมุกยาวไปค่ะวันนั้นนะคะก็จะมี อย่าพูดถึง
ๆ
อย่าพูดถึงไม่อยากพูดถึงผู้ชาย
สิ่งล่อตาล่อใจ
วันนั้น งานฟุตซอลนะคะก็จะมีผู้ชายจากหลายๆสถาบันนะคะมารวมตัวกันเพื่อที่จะมาแข่งขันนะคะ
เด็กน้อยค่ะเด็กน้อย อะไร
มันมันมันฟิน
เราพลาดไม่ได้หรอกงานนั้นน่ะ
มาลุ้นเองนะคะว่าจะมี
อืม
นักศึกษานะคะจากที่ไหนบ้าง
ขนาดสะพานใหม่ยังมีผู้ชายแซ่บๆแล้วนะคะแล้วถ้ามหาลัยอื่นแล้วคะจะมีผู้ชายแซ่บกว่านี้หรือเปล่า
เฮ้ยเราต้องเอามหาลัยแล้วก่อนนี่
<laughs> อะไร
สะพานเอ้ย
ไม่ได้
มอนอนี่แซ่บสุดแล้ว
ใช่เหรอ
เออเห็นแล้วยัง <laughs> ว้าวบอวันนั้นนะคะก็จะมีการแข่งขันนะคะตลอดวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะจะไม่แข่งทุกวันนะคะก็จะมีเวลาช่วงเวลานะคะให้แล้วก็กิจกรรมต่อมาเออพูดผิดตลอด
ยี่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
งานอะไรคะ
งานไหว้ครูภาคสมทบค่ะ
ภาคสมทบ
ผู้ชายก็หล่อเหมือนกันอืม
ไม่อยากจะเอ่ยพี่ๆภาคสมทบ
ไม่รู้จักเลยค่ะ
เขาทำงานเขามีงานทำเขาแบบดูดีแบบโอ้โหมีรถขับ
มีตังค์ด้วยนะคะ
เออ
<laughs> ท่านผู้ชม
สนใจเรื่องเดียว
ไม่ถ้าไม่มีตังค์ก็ไม่อ้วนขนาดนี้หรอกภาคสมทบนะคะยังไงก็ร่วมกันเข้ากิจกรรมกันด้วยนะคะ
ผ่านค่ะ โอเค
ค่ะมาต่อกันเลยงานวันที่เท่าไหร่วันที่สามสิบเอ็ดนี้สิงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะคะก็จะมีการเปิดโลกกิจกรรมที่ฝั่งรังสิตของเรานี่เอง
วันที่ ฝั่งรังสิตนะคะ ฝั่งรังสิตโอ้โหฝั่งรังสิตเนี่ยไม่อยาก
ไม่มีผู้ชายเลย
ผู้ชายน้อยแต่ผู้หญิงก็แซ่บนะคะผู้ชายท่านใดนะคะสนใจนะคะฝั่งรังสิตโอ้ยผู้หญิงเยอะ
สวยๆอย่างเราใช่ไหมเอ้ย
ยังโสด
จูนแป๊บนึงทางนี้จูนจูนจูนวันนั้นนะคะวันที่สามสิบเอ็ดนะคะก็จะมีการจัดบูธเหมือนกัน
เอาเหรอ อืมไม่ว่าจะเป็นของชมรมของคณะนะคะแล้วก็จะมีการแสดงคอยดูนะคะการแสดงของแต่ละชมรมจะมันฮาขนาดไหนนะคะเราต้องรอลุ้นกันนะคะอย่าลืมสมัครนะคะ
แบบเดียวกับฝั่งสะพานใหม่เลยใช่ จะ มันขนาดไหน ใช่แล้วเพราะว่ามันจะเป็น มันจะเป็นการประกวดไงเลยไม่ต้องแซ่บได้ไง
อืม จริงมีการประกวดมีเงินรางวัลด้วยนะคะชมรมไหนจะมีคนสมัครเยอะที่สุดนะคะก็ขึ้นอยู่กับพี่ๆชมรมแล้วค่ะเรียกน้องเยอะๆนะคะ
ใช่ ฝั่งนี้ก็จะมี
อย่าลืม
อาหารขายอีกแล้วค่ะ
พูดถึงแต่อาหาร <laughs> พูดถึงเรื่องอาหารนี่ต้องคิดถึงคุณปูลมนะคะ
ใช่ค่ะ
นันทการภูลสมบัติค่ะ
ถ้าวันนั้นนะคะเห็นดิฉันอยู่ไม่เห็นดิฉันตรงเอ่อบูธชมรมหรืออะไรนะคะก็จะเห็นดิฉันอยู่ตรงซุ้มไม่ใช่ค่ะซุ้มอาหารซุ้มอาหารที่จะจะชิมทุกซุ้มเลยอืม
ในห้องน้ำเอาเหรอ เอาไว้ โอเคค่ะไปชิมเหรอคะไม่ซื้อเหรอคะ
เฮ้ยต้องชิมสิคะทดลองทดลองนะคะ
คุณคะ บ้าบอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะคะ
โอ้ย
โอเคนะคะกิจกรรมของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพก็
ของภายในเดือนสิงหา
มีเยอะนะคะแต่เดือนสิงหามีเพียงเท่านี้นะคะ
สิงหามีเพียงเท่านี้ใช่
แล้วเราก็จะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างในเดือนต่อๆไปนะคะเอา
เดือนต่อๆไปมีแซ่บกว่านี้เยอะค่ะ
กิจกรรมฮาฮา
ใช่เหรอ
เดี๋ยวเจอ ยังยังยังเราไม่ขอพูดถึงดีกว่า วันนี้เราก็
ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันโอกาสหน้าในรายการ Up to Me ช่วงห้องข่าวนะคะ
Up to me ช่วงห้องข่าวนะคะ กิจกรรมของมหาลัยก็จะอัปเดตเรื่อยๆไป
บ๊ายบายค่ะ